สุขภาพดี วิถีไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราลงมาพื้นที่ในการดูแลสุขภาพประชาชนนะครับ มาที่อำเภอธาตุพนมที่นาถ่อนแห่งนี้ครับ เข้ามาที่ จะเห็นป้ายของรพสต นะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาถ่อนนะครับอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ สืบเนื่องจากโครงการ ทำดีถวายในหลวงด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้แห่งความดีถวายในหลวงก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับ แล้วก็เราดูแลสุขภาพประชาชนอย่างทั่วถึงอย่างใกล้ชิดและลงพื้นที่มาที่ตรงนี้ด้วยนะครับ สัมผัสกับประชาชนจริง ๆ กับอสมครับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราไป ลง นามถวายพระพรกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวยๆมากมายเลยมายืนทำอะไรฮะตอนนี้
ซุ้มเขียนคำปฏิญาณตนเพื่อถวายแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ มาด้วยกันไหมครับ
มาด้วยกันค่ะ
จะมานึกว่ามาคนละทางแต่แต่งตัวเหมือนกันเลย
อ๋อมาด้วยกันค่ะแต่ว่ามาต้อนรับในซุ้มเดียวกันทำความดีถวายในหลวงค่ะ
ครับเอาละครับมีคนเฝ้าซุ้มด้วยแล้วเราก็จะไปลงชื่อ ลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นิตินันท์พันธวี จะเขียนพร้อมครอบครัวเพราะว่าครอบครัวเรามีหลายคนครับ <laughs> เป็นครอบครัวนะครับผม ขอเป็น ข้าพระบาท ทุกชาติไปนี่ ครับผมนะครับเขียนเสร็จเรียบร้อย เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราจะก็เอาใบโพเนี่ยครับ ใบโพเนี่ยไปห้อยติดไว้ที่ บริเวณ ต้นโพนะครับต้นโพเนี่ยจะมีใบโพ ประชาชนทุกคนทั่วไทยเป็นพสกนิกรของประเทศไทยเป็นพสกนิกรเป็นลูกของพ่อแห่งแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ร่วมกันทำความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับทุกวันที่5 ธันวาคมถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติครับเอาละครับที่บริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือศูนย์แพทย์ชุมชนนาถ่อนแห่งนี้ครับมีกิจกรรมดีๆที่อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับหรืออสม.ร่วมกับบุคลากรสุขภาพของนาถ่อนนะครับ เตรียมจัดกิจกรรมไว้ เพื่อจะให้รู้ว่า ในพื้นที่แห่งนี้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเขาทำอะไรทางด้านสุขภาพกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามเลยครับ ครับไปอยู่ที่แห่งหนตำบลใดก็จะเห็น ประชาชนคนสุขภาพบ้างนะครับประชาชนคนทั่วไปชาวบ้านบ้างเขามีเซลฟี่ <laughs> ไปที่ไหนสวยๆก็เห็นเซลฟี่หมด นี่คือซุ้มแรกนะครับที่เห็น บ้านดงป่ายุงหมู่ที่ 9 ตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับเป็นการจักสานพื้นบ้านเดี๋ยวเข้ามาติดตามใกล้ๆเลยครับเข้าไปพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับกำลังทำอะไรอยู่
สานกระติบข้าวค่ะ
ปกติสานเป็นอาชีพไหมครับ
เป็นอาชีพเสริมค่ะหลังจากทำนาเสร็จก็มาทำจักสานค่ะ
เป็นอาชีพเสริม ครับผมอันนี้มีครูมาสอนให้ไหมครับหรือเราทำงานทำเป็นมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อันนี้เรียนมาจากปู่ย่าตายายสืบทอดมาค่ะ
ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขา
ค่ะ ค่ะ
คือเฮียนก็พอก็คู่เนาะ
ถ่ายทอดมาเรื่อยๆ ค่ะ
ครับอันนี้สารนี่ยังครับนี่
อันนี้สานกระติบ ขึ้นลายสองนะคะพอเราสานยาว
ขึ้นลายสองคือปกติเนี่ยก็
ๆลายสอง
ขึ้นลายหนึ่งก่อน
ค่ะ
ลายหนึ่งก็เป็นอันนี้เป็นก้นหรือฝา
ค่ะ อันนี้คือฝาค่ะ
เป็น ฝานะครับนี่ฝานะครับ
ค่ะนี่คือฝา
นี่ฝานะครับอันนี้ขึ้นลายสองก็คือไป ข้างๆรอบๆใช่ไหมครับ
ค่ะ สานให้รอบๆเสร็จแล้วม้วนเสร็จแล้วก็ไปตัดนะคะ
สานรอบๆครับม้วนเสร็จแล้วไปตัด
ค่ะตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ
เป็นลักษณะแบบที่เราเห็นอยู่ด้านโน้นนะครับอันนี้เป็นวิธีการทำนะครับพอสรุปแล้วสุดท้ายก็มาเป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับอย่างที่เห็นนะครับเป็นกระติบข้าว
เป็นแบบนี้นะคะ
นะครับ ครับ
แล้วเราก็เอาฝาปิด ค่ะ ฝาปิดตรงนี้
อ๋อฝาปิดตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ใช้ดินสอใช้ดินสอขีด
ใช้ ขีดใช้ดินสอขีดนะครับรอบๆครับ
ขีด แล้วตัดออกแล้วก็เอาลงในนี้ ค่ะข้างนี้จะเป็นมันจะมีชั้นข้างในค่ะข้างนอกค่ะ
มีชั้น ข้างในด้วยครับ
แล้วเราก็สอดเข้าไปตรงกลางเสร็จแล้วก็ปิด
ครับผม ปิดแล้วก็เย็บ
แล้วก็เย็บค่ะแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
ใช้เชือกไนล่อนเย็บนะครับใช้เชือกไนล่อนเย็บใช้ไหวก็ได้นะครับก็มาเป็นกระติบหนึ่งถ้าสมมติว่าเราไปขายเนี่ย
ค่ะใช้ไหว
ราคาขายปลีกอยู่เท่าไหร่ครับ
ขายปลีกตัวนี้จะขึ้น เริ่มที่100 บาทนะคะ
100 บาทนะครับเริ่มที่ 100 บาทเพราะอย่างน้อยก็
ค่ะ
คือเราก็ใช้ ฝีมือ
ค่ะ
ฝึกฝนมา100 บาท
ค่ะตัวนี้จะที่อยู่ที่160
นะครับ
บาทค่ะ
160 บาทนะครับ
ค่ะ
ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่ที่เรากำหนดค่ะ
ครับเรากำหนดว่ามันยุค
ขึ้นอยู่ที่ลวดลาย
ลวดลาย
ค่ะความละเอียด
ความละเอียดแล้วก็ขนาด
ค่ะฝีมือค่ะขนาดด้วย
นะครับที่นี่ได้รับรางวัล ประกวดหมู่บ้านอปพรดีเด่นด้วยนะครับแล้วก็มี รางวัลที่การันตีว่าฝีมือเนี่ยเขาอยู่ในระดับ หมู่บ้านต้นแบบ
ค่ะ
นะครับ มีค่อนข้างที่จะมีกี่คนครับที่ทำด้วยกัน
มามีทั้งหมู่บ้านนะคะเพราะว่าหมู่บ้านของเรามีการระดมหุ้นระดมทุนระดม มีกลุ่มออมทรัพย์ประจำเดือนซึ่งเป็นของกลุ่มจักสานค่ะเราก็ทำกันทั้งหมู่บ้าน
คุยกันตั้งนานชื่ออะไรครับผม
ค่ะ ชื่ออรทัยสุริยนต์ค่ะ
เป็นอสม
เป็นกรรมการหมู่บ้านค่ะ
เป็นแม่ กรรมการหมู่บ้านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
กรรมการกลุ่มจักสานด้วย วันนี้ก็มาแทน ประธานกลุ่มจักสานค่ะ
คือทำงานแทนกันได้เหมือนกันนะ
ค่ะทำได้
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากครับนี่ฮะนี่เป็นเบื้องต้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังสานอีกหลายๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมไม่ใช่
สานหวดค่ะสาน
สานหวดครับหวดก็คือที่
นึ่งข้าวเหนียวค่ะ
นึ่งข้าวเหนียว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สานมวยป่ะครับ
มวยมวยยังไม่สานสานยังไม่เป็นค่ะ
<laughs> ยังไงมันจะทั้งหวดทั้งมวยนะ นะครับเอาละครับนี่คือซุ้มเบื้องเล็กเดี๋ยวเราไปทางนู้นต่อกันเลยครับทางนู้นทางไหนไม่รู้ทางหน้า ท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่บนโต๊ะด้านหน้าเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ข้าวกล้องงอกไม่ใช่ข้าวกล้องงอกนะครับข้าวกล้องงอกนะฮะแล้วก็มีพิมเสนน้ำ ครับแล้วก็น้ำยาซักผ้านะครับที่ มาใส่ขวดคล้ายๆจะเป็นน้ำดื่มด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ยังไม่ใช่น้ำดื่มนะครับเป็นน้ำยาซักผ้า นะครับเราแปลงเราประยุกต์ใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วนะครับมาเป็นขวดอันนี้เป็นกระติบข้าวแต่ถ้าจะให้ดีก็คงไม่ใช่เป็นผมอธิบายนะครับต้องมีผู้แทนของบุคลากรที่ยืนอยู่ด้านหลังนะครับเป็นอสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุข ไม่ใช่อาสาสมัครสมัครเนี่ยคือการ <laughs> การกระอักออกมานะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมอ่ะ ผมจะอธิบายคนเดียวก็กระไรอยู่เพราะมาถึงที่แล้ว ถ้าผมพูดคนเดียวผมพูดอยู่ที่บ้านก็ได้ไม่จำเป็นต้องมานะฮะก็คงจะขออนุญาตถามว่ามันมีอะไรบ้างทำไมมีที่มาอย่างนี้ทำไมไม่เอาผงซักฟอกทำไมจะต้องมาเป็นน้ำยาซักผ้าที่นี่ด้วย
ก็ทำมาด้วยมันมีวัสดุดิบอยู่แล้วค่ะก็เลยผสม
รอ insert อ๋อเป็นวัตถุดิบอยู่แล้วอันนี้คือผลิตภัณฑ์ชุมชนพูดไปเยอะก็
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
insert เยอะทำโดย
ทำโดยไอ้นี่มันก็เป็นข้าวกล้องงอก
ข้าวกล้องงอกทำโดย
ทำที่บ้านผู้ใหญ่พรนิพาสมจันทร์
หมายถึงอาสาสมัครสาธารณสุขมาทำอสมมาทำเอง
เป็นกลุ่ม ค่ะ
ครับ
มตมก็ทำด้วยกันค่ะ
อ๋อ มาทำกันเป็นทำสร้างรายได้เพิ่มเลยเหรอฮะหรือยังไง
ค่ะ
ครับ
ก็ขายในชุมชนนี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับนอกจากมีสุขภาพดีแล้วยังมีรายได้ด้วย
ค่ะค่ะ
มีอะไรมั่งครับ
ก็หมดนี่แหละมีทั้งหมดนี่ก็พัดก็มีติบข้าวก็มีตะกร้าก็มีทุกอย่างเลยค่ะ
มีหมด มีหมดนี่แหละวะเต้
จ้ะ
โอ
มีกล่องข้าว
้
นี่กล่องข้าว
เปลี่ยนสำเนียงสื่อๆตัวนี้มีหมดนี่แหละ
มีหมดนี่หมดนี่หมดนี่
สำเนียงเล่า ไปใส่ช่อง
มีแหนมเห็ดด้วยแหนมคุกแหนมคุก
โอ้ ครับ โอ้ยอันนี้อะไรก็ไม่รู้บุ
ไม่รู้
แหนมคุก
แหนมทุกก็มีนะครับมีข้าว
มีข้าวเบอร์รี่ข้าวไรเบอร์รี่
อันนี้ข้าว เป็นยังไงครับข้าวเบอร์รี่
มันเป็นข้าวกล้องนะคะ
ไม่ใช่ข้าวก่ำนะ
มัน ไม่ข้าวกำเขาเรียกข้าวกล้องงอกข้าวไบเบอรี่ไรเบอรี่
ใส่สองรายการ มันก็เป็นดำๆสิ
ไรเบอรี่เขาเรียกไรเบอรี่
ไรเบอรี่ป่ะครับ
ค่ะ
อ๋อข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ธรรมชาติ
ข้าวอินทรีย์ปลอดสารค่ะ
อ๋อไรซ์ ครับ
ปลอดสาร
ปลอดสาร
ข้าวปลอดสาร
ปลอดสารอะไรครับสองรายการ
ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ
อ๋อว่าเป็นปลอดสารอาญาสำหรับว่ามีเนาะ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ค่ะ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสาร
ปลอดสารพิษครับไม่ได้ปลอดสารอาญาสารฎีกาแต่อย่างใดนะฮะอันนี้เป็นพัด เฮ็ดจากหยังครับเนี่ย
อันไม้ไผ่โอ้พลาสติกนี่แหละค่ะพลาสติก
พัด อ๋อพลาสติกทำสาร
ที่สารตะกร้านี่แหละ
ครับผมอะไรนะฮะ ทน
ทนกันน้ำได้ด้วยค่ะ
กันน้ำได้
ดูผมก็จะค่อนข้างที่จะ สัมภาษณ์ไปหลายๆคนหลากหลายหลายๆเสียงหลายๆสำเนียงเพราะทุกคนพูดแทนกันได้หมดเลยนะครับทำด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับใครฝึกให้ฮะ
ภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่น
ผมถามว่าใครฝึกให้บอกว่าภูมิปัญญาคือเกิดออกมาจากท้องแม่เฮ็ดได้เลย
เป็นภูมิปัญญาพ่อแม่ปู่ย่าตายายมา
พ่อแม่ ปู่ย่าตายายค่ะ
ก็ถ่ายทอด
อ๋อ
บรรพบุรุษถ่ายทอดออกให้ลูกให้หลานทำ
ให้ลูกหลาน หลานทำ
ถ่ายทอดให้ลูกหลานทำนะครับถ่ายทอดมานะครับก็
เมื่อก่อนก็ทำจากไม้ไผ่
อะไรนะฮะ
พัดอย่างพัดนี้นะคะเมื่อก่อนนี้จะทำจากไม้ไผ่โดยที่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราทำมานะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มาพัฒนานะคะแล้วก็เริ่มมาเป็นสิ่งนี้นะคะเป็นพลาสติกนะคะเพื่อความทนทานแล้วก็ใช้งานได้ดีนะคะ
คือที่นาถ่อนแห่งนี้นะครับ ก็ยังเป็น ปลูกป่าไผ่ต้นแบบด้วยใช่ไหมครับ
ไผ่ชุมชน
ป่าไผ่ชุมชนต้นแบบด้วยแล้วก็ได้รางวัลด้วย นะครับพูดแล้วขนลุกนะฮะ
ซุ้มหนึ่งที่เป็นป่าไผ่ชุมชนนะคะตรงด้านนั้นนะคะรายละเอียดค่ะส่วนกระติบอันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็จะทำมาจากต้นกกอะค่ะที่เกิด
อ๋อเป็นกก
ใช่
ต้นกกต้นไหลไปใส่ช่องสี่
ใช่ต้นไหล อันนี้จะขึ้นตามธรรมชาตินะคะตามห้วยหนองนะคะ
อ๋อ ครับ
ของนาทอนนี่จะมีนะคะมีแหล่งอยู่นะคะ
ครับผม
แล้วกลุ่มแม่บ้านแล้วก็อสมนี่นะคะจะช่วยกันนะคะถึงหน้าฝนนะคะจะมีเยอะแล้วก็จะเก็บมานะคะ ก็จะมาทำเป็นเส้นๆนะคะ
อ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็จะตากให้แห้งแล้วก็มารวมกันทำเป็นกลุ่มนะคะ
โอ้ก็สิได้เนาะ
ค่ะเป็น
ใส่เวลาโดนเติบเนาะ
ใช้เวลาค่ะทำจากมือนะคะถัก
อันใหญ่เป็นพัน
ใช่
ครับคำว่าโดนเติบนี่แปลว่านานพอสมควรนะครับ
ใช้เวลา
ครับโดนเติบ นะครับนอกจากนั้นก็จะมี ผมเว้าไทยเว้าเล่าก็ได้หมดแล้วเนาะเป็นคนเล่าว ตะกร้า หรือภาษาอีสานว่ากะตานะครับภาษากลางว่าตะกร้า นะครับโดยใส่ ประยุกต์ใส่ได้หมดเลยนะครับอ่ะ นะครับขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวสียางต่อครับ ครับผมว่าเป็นอย่างดอกครับไป หาของกินทั้งคุณต่ออันนี้มันกินไม่ได้สนวะ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาที่บริเวณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินกันบ้างนะครับ อาหารการกินที่ว่านี่เป็นอาหารการกินประยุกต์ครับโดยฝีมือของอสม.นาถ่อนอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมเอียงครับ
พระกลางทุ่ง
พระกลางทุ่ง พระกลางทุ่งคือบ่หาวัดในเพิ่นอยู่ครับ
มันอยากอยู่กลางทุ่งนะ
อิสระพระอิสระ พระกลางทุ่งเขาบอกว่าหน้าทอนมาได้ก็มีว่าพระกลางทุ่งบอกว่าจิบ่มีวัดอยู่สนอกนะครับ มาที่อาหารของที่เกิดการประยุกต์โดยอสมนะครับที่นาถ่อนที่พระกลางทุ่งนี้นะครับ ผมเห็นป้ายเขียนว่า ทอดไข่ไร้มัน ทอดไข่ไร้มันหมายถึงอะไรก็จะมีภาพให้เห็นอยู่นะครับจริงๆแล้วไม่ต้องดูภาพก็ได้เพราะมาทำให้ดูเองเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเนี่ยในขณะนี้กำลังทอดนะครับมีเป็นกระทงนะครับเรากำลังเป็นลอยกระทง วันเพ็ญเดือน12ก็เลยเวลาไปแล้วนี่ครับนี่คือ ไข่ ไร้มัน นะครับไข่ไร้มันมันมีที่มายังไงฮะ
แบบว่า
ที่มาคือ
มากกับมาตรบานนี่แหละปะ
ค่ะลูกๆของอสมนะคะอยากทานไข่แต่ว่าไม่ชอบน้ำมันค่ะคุณแม่ก็เลยหาสูตรให้ก็ลองดูค่ะที่แรก ก็ใส่เฉพาะน้ำมันแล้วก็เจียวบน น้ำเปล่าแล้วเจียวบนน้ำเปล่าเลยแล้วมันไม่ติดมันไม่เป็นแพมันไม่เป็นแผ่น
ที่เราเจียวไข่ธรรมดาลงไปในกระทะ
ค่ะ
นะครับ
ก็เลยหาใบตองมาลอง
เพื่ออะไรฮะ
แล้วก็เพื่อไม่ติดกระทะแล้วก็มันจะได้เป็นแผ่นด้วยค่ะ มันจะเป็นแผ่นสวยค่ะ
ก็บอกว่ามันเป็น
จะหอมใบตอง
เพื่อสุขภาพอย่าง
ค่ะ
คือลดความมัน
ลดการใช้น้ำมันค่ะ
ใช้น้ำมัน
ค่ะไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะเป็นไร้เลย
มาที่นี่ก็เดินมาจากบ้านเลยไม่ต้องใช้น้ำมัน ก็เวลาทำก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน
ค่ะใช้น้ำรองหล่อเลี้ยงข้างล่างก็พอ
ค่ะ
หมายถึงเอากระทะมานะครับหรือหม้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสียบไฟค่ะ
อก็ได้ แล้วก็เสียบไฟด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่ใส่ไฟก็ไม่ทอดไม่สุก
อ๋อครับใส่ท่านก็ได้เนาะ
ค่ะ
นะครับก็ต้องเสียบไฟนะครับ น้ำลงก่อนนะครับแล้วก็ใบตอง
ค่ะ ใบตองค่ะ
พอใบตองเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เอาไข่ใส่
ก็ไข่ใส่นะครับ
ตักไข่
หมายถึงเราปรุงไข่เรียบร้อยก่อน
ค่ะปรุงใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ปรุงรสตามใจชอบค่ะ
ปรุงไข่เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบก่อน
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ชิมดู
ค่ะ
โอ้ชิมก่อนด้วยเหรอ
ชิม
ชิมดูก่อนก็ได้
จิ้มสุกแล้วไปชิมค่ะ
แล้วเราเวลาเราปรุงเราจะรู้ได้ไงว่ามันอร่อยไหมอร่อย
เราก็กะเอาประมาณ
ประมาณค่ะกะกะเอาค่ะ
ประมาณคือฝีมืออยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับฝีมืออยู่แล้วเราปรุงนะครับ หลังจากนั้นก็ มันจะเราดึงไปดึงมาเหรอฮะ
ไม่
ไม่ค่ะเราทำให้มันเป็นแผ่นบางๆค่ะมันจะได้สุกง่าย
เราก็
อ๋อครับผม
ค่ะถ้ามันหนามันจะสุกมันจะไม่สุกค่ะ
พอประมาณแล้วก็เฮากับกลับค่ะกลับด้านกลับไข่
ครับพริกอันลบเลยป่ะครับ
ค่ะพริกค่ะ
ข้างหน้าลงพริกตัวนี้ที่มันบ่สุกนะลูก
อ๋อพริก อ๋อพริก
ค่ะ
บ่ต้องไปกลับใบตองค่ะ
เหมือนเราเจียวไข่ธรรมดาค่ะ
เซียนไปเซียนมา
ค่ะ
คำว่าเซียนคำว่าเซียนไปเซียนมาภาษาอีสานแปลว่าการ เลื่อนไปเลื่อนมานะครับเลื่อนไปเลื่อนมาเซียนนะครับก็จะมีไข่มีเครื่องปรุงให้เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มี อุปกรณ์หลังจากนั้นก็จะหั่นเป็น ตามหมักลุก นะครับก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆจะได้ทานง่ายเห็นมีทั้งไข่ดาวไข่เจียวด้วย
ค่ะใช้ได้ค่ะ
นะครับ ได้ทั้งสองไข่เลยนี่นะครับ ท่านผู้ชมครับได้ทั้งสองไข่ไม่ได้หมายถึงไข่อย่างอื่นนะครับหมายถึง <laughs> ไข่ดาว
และไข่เจียว
กับไข่เจียวนะครับไม่ได้หมายถึงอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อย่างอื่นนะไม่ใช่ไข่นะครับเขาเรียกว่าไข่เฉยๆ นะครับอย่าไปคิดลึกครับมันอยู่ตื้นๆเองอย่าไปลึก <laughs> เอาละครับกลับมาที่ตรงผัดกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ อะไรฮะเขาเรียกอะไรครับ
ข้าวเบญจรงค์ค่ะ
ข้าวเบญจรงค์ชมครับทำไมเรียกว่าเบญจรงค์ฮะ
ห้าสีค่ะ
อ๋อเบญจรงค์รงแปลว่าฮะไว้ว่าสีนะครับเบญจแปลว่าห้านะครับมีอะไรบ้างครับผม
มีอันนี้แล้วก็มีเครื่องเคียงมีอันนี้จากธัญพืชทั้งหมดนะคะ
อ๋อ
เมล็ดเดือย
ครับ
ถั่วเหลืองใช่ไหมคะงาน้ำตาลแล้วก็กระเทียมหอมเจียวค่ะเพื่อเพิ่มรสชาติ
อ๋อ เพิ่มรสชาติ
ให้อร่อยยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มวิตามินด้วยค่ะ
วิตามินด้วย
ค่ะ
นะครับข้าวห้าสีมีข้าวสีดำ
ค่ะ
นะครับข้าวอันนี้
ใบเตย
ใบเตย
สีเขียวใบเตยนะคะ
อันนี้เป็น
ข้าวขาวธรรมดาค่ะ
ข้าวธรรมดานะฮะแล้วก็
ค่ะ อันนี้ก็หอมนิล
หอมนิลเอามันเหมือนกันเนี่ยครับ
มันเหมือนกันไหมอันนี้
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับพยายามมองไม่เหมือนนะครับผมพยายามจะมองไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน อ๋อไม่เหมือนกันเป็นเขาเรียกข้าวอะไรราสเบอร์รี่ไหมน่าจะเป็นราสเบอร์รี่
ไรเบอรี่
ไรเบอรี่นะไรแปลว่าข้าวอันนี้มาจากอัญชันค่ะ
ครับไรเบอรี่อันนี้เป็น อัญ
ดอกอัญชันค่ะ
ครับเป็นสีอัญชันเพราะฉะนั้น
ค่ะ สีธรรมชาติทั้งหมด
เอาข้าว5สีมาผสมกันนะครับแล้วก็คลุกด้วย
ค่ะ ค่ะธัญพืชเพิ่ม
นะครับ สุดท้ายแล้วเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนะครับ
ชิม เอามาให้เพื่อนชิมก่อน
ท่านผู้ชมครับลองตักขึ้นมานะครับท่านผู้ชม
ช้อนค่ะไม่ต้องใช้กระทงนะคะ
อะไรนะ
ใช้ธรรมชาติ
ไม่ครับผมได้หลายกระทงแล้วครับหลายคดีแล้วฮะนะครับนี่ฮะ
อ๋อหลายกระทงแล้ว
นะครับเป็น ข้าว10กระทงติดคุกหัวโตเนี่ย
ที่
นะครับผมก็
เพิ่มวิตามินเรียบร้อยแล้วเสริมวิตามินเป็นไงคะรสชาติ
หอมมันเพื่อสุขภาพ
สุขภาพจริงๆนะคะ
สุขภาพกดไลค์ให้เลยครับ
กดไลค์เนาะ
ข้าวไร้พุง
ข้าวไร้พุง
ค่ะ
ก็ใส่น้ำตาลน้อยๆน้ำตาลเยอะไปไหมคะ
ครับ
พยายามใช้น้ำตาลน้อยๆ
ข้าวนี่มันหวานอยู่แล้วเนาะ
อ๋อเขามีความหวานในตัวอยู่แล้วข้าวเหนียวทั้งหมด
ครับผม ขออภัยครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ขอเคี้ยวก่อนครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าไม่มีมารยาทเคี้ยวไปพูดไป
ไม่เป็นไรค่ะว่าจะว่าอร่อย
ข้าวเบญจรงค์
พอใช้ได้เนาะเป็นเมนูได้
ปัตตานีมันยังครับบัดนี้
แพงก็ไม่เป็นไรแล้วเป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซี
อสมของเราทำไมแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านครับผม
อันนี้เป็นประจำเผ่าค่ะ
อ๋อประจำเผ่า
ประจำเผ่าไทยกวนค่ะ ค่ะ
เป็นไทยกวน
ค่ะไทยกวนไทยกวน
ไทยกวน
เขาเรียกไทยกวนกวน
อ๋อไทยกวนนะครับมีหลายเผ่า
ไทยกวนไทยกวนอาจจะเป็นจังหวะอื่นจังหวะที่ของเราไทย
อ๋อ อ๋อ
กวน
ครับผมอันนี้เป็นผลไม้ประจำธาตุนี่ประจำธาตุนะฮะอันนี้ธาตุน้ำเนาะ
ค่ะ <laughs> ประจำภาค
ครับธาตุน้ำ <laughs> ประจำภาคด้วยอันนี้ผมไม่รู้อะลูกอะไรมั้ง
สวรสค่ะ
มี
สับปะรด
อะไรนะครับ
สวรส
<laughs> สับปะรดมากระทกโลกบานนี่ห้อง
บ้านเราเรียกกระทกรกค่ะ
บ้านเฮาเอิ้นว่า
มากระทกโลกค่ะ
มากระทกลกนะครับเอาบ้านเฮาเอิ้นมากระทกลกอยู่บ่ครับ
ห้องค่ะ
ห้องค่ะห้อง
ห้องห้องว่ามากระทกลกครับ
ยอดมันก็กินได้อัน
ภาษากลางภาษาอีสานกลางเอิ้นว่าคำว่าเอิ้นแต่ว่าภาษา
สวรส
ทางนี้เอิ้นว่าฮ้องนะครับแปลว่าเรียกเหมือนกันอันนี้กระทกลก อันนี้
มักหุ่ง
มะละกอ
มังหุ่ง
<laughs> มักหุ่งค่ะมักหุ่งมะละกอเนาะมันแม่
นะครับภาษาใต้ว่าลอกอภาษาเหนือเรียกว่ากล้วยเต้
ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
บ้านนี้ห้องมักหุ่ง
มันนี่ห้องมันนี่ธาตุน้ำนะครับแล้วก็มีธาตุดินนี่อสมมานะครับ นะครับ อันนี้เป็นธาตุดินนะฮะธาตุดินก็จะมีอะไรบ้างครับ
มียอดแค อันนี้ยอดกระล่ำเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ยอดกระล่ำ
มะกร่ำมะกร่ำมะกร่ำตาหนูพวกนี้
มะกล่ำภาษาไทยห้องอะไร
มะกำ
มะกร่ำค่ะ
แล้วก็
อันนี้ถั่วพูค่ะ
ถั่วพู
มะเขือขึ้นบ้านเรา
เกลือขึ้น มะเขือขึ้น
ภาษากลางเรียกอะไรเนาะ
พื้นบ้าน
ภาษากลางกับมะเขือธรรมดาเนี่ยแหละครับ <laughs> บ้านผมเอิ้นมะเขีย
มะเขีย
อันนี้มะแข
นะครับมะขามมะแข้งนะครับมะเขือพวงนะครับ
มะเขือพวง
โอเคอันนี้ธาตุลมธาตุลม
ธาตุลม
นะครับธาตุลมก็จะมี
ดอกแค
ดอกแค แดงแค่ขาว
แค่เดี๋ยวเอาอันนี้
ใบยอเนาะแม่นบอกใบยอนี่เนาะ
ใบอะไรฮะ
ใบยัง
ใบเดือนะครับอันนี้เดี๋ยวครับ
อันนี้ยอดกะเพรา
กะเพราค่ะกะเพรา
กะเพรานะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมครับผมพูดภาษากลางภาษาอีสานปนกัน
ธาตุลมต้องกิ
ไปทางนั้นนั่งทางนั้น
นแบบนี้
กินบางนี้อันนี้ธาตุไฟครับธาตุไฟ
ไฟ ถัดไฟ เอ๊ะทำไมมีทัดไฟ
ยอด อันนี้ยอดอันนั้นนะ
มะปังบ้านเราว่ามะปังภาษากลางเรียกอะไรเนาะ
ยอดมะปังนะ จะเขาห้องได้ภาษากา
ผักปังหรือเปล่า
ผักปังใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคุณหมอ
แล้วก็มีเอาแค่อยู่ในทางธาตุลมธาตุไฟแหละฮะ
ผักปังหรือเปล่า ใช้ได้ทั้งสองธาตุค่ะ
นะครับอ๋อ
ใช้ได้คือกันนะคะ
ครับธาตุพนมใช้ได้ไหมครับธาตุพนม
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ไม่ได้ค่ะสูงเกินไปค่ะ
พระพนมมีอยู่ที่เดียวค่ะใช้ไว้เหนือศีรษะเหนือเกล้าค่ะ
ครับอย่าเอามาปนกัน
ไม่ถึง
เกล้า
นะครับธาตุพนมใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับมี อันนี้เป็น
เมี่ยงค่ะ
เมี่ยงนะครับเมี่ยงก็จะเป็น น้ำพริก นะครับแก้มกับผัก
บ้านแบบบริสุทธิ์
โดยเฉพาะยิ่งผักที่มีรส เขาเรียกว่ารสฝาดหรือรสเฟื่อนหน่อยนะครับ
ฝาด รถฝาด รถฝาดรถเปลือก
ก็ทานได้เป็นอาหารที่คือคนอีสาน
ใบอันนี้ห่อนี่
ทานได้แทบจะทุกอย่างนะครับ
ใบเดือเมี่ยงไปห่อเนาะห่อ
ห่อเมี่ยงค่ะ
นะฮะแล้วก็มีข้าวกล้องมะลินะครับ อันนี้105อ๋อข้าวกล้องมะลิ105นะครับก็เป็นของ
เราก็ผลิตที่นาถอนเองนะคะ
ครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าพระกลางทุ่งกับพระทำนานี่เองเนาะ <laughs> อยู่กลางทุ่ง
ทางภาคกลางทุ่งนาถอนมาช่วยกันนะคะ
ครับ
กางเต็นท์ก็ได้ค่ะ
อ๋อกลางเต็นท์ก็ได้เอาละครับมาที่นี่นะครับมีต้นหญ้าหนวดแมวอยู่ด้านหน้านะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเห็นแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา มีกลิ่นหอมๆอย่างนี้ไปด้วย มีสมุนไพรผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรต้องถามเจ้าที่ <laughs> ครับไม่ใช่ลูกคเทวดานะครับเป็น อยู่ที่รพสต.ตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนมเนี่ยครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญแล้วมีสมุนไพรอะไรบ้างครับบอกครับ
มีสมุนไพรอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะมีหญ้ายุ้มนะ
อ๋อ
อารีแพร
หญ้ารีแพร์หรือ
ผัก
อ๋อ
ไบโบ
อ๋อใบบัวบก
ครับ
ไหนครับหญ้ายุงอยู่ไหนฮะ
มะตูม หญ้ายุ้มมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างนะครับ
ข้างล่าง
อ๋ออยู่ข้างล่างเราจะมีนะครับ
ค่ะแล้วก็มะตูมค่ะมะตูมแล้วก็มีแก่นไม้ ไม้เพกาไม้
ไม่คือกา
ไม้ฝาง
ไม้เกลือกา
นะครับไม้ฝางไม้สมุนไพรหลายอย่าง
ไม่คือกาอยู่บ้านนี่เขาห้องติดสินบุฮีจ้ะ
อ๋ออีกอย่างก่อนครับ
ตินสินบุฮี
ตินสินบ่ฮี
ตะกตีบุฮุ
ตะกตีบ่หบครับ
ค่ะ
แปลให้เพิ่นฟังนะครับ
แปลบุเป็นให้บอกแปล
ตินสินบ่ตีตะกตีบ่หบท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมันหมายความว่ายังไงครับ
ตีนสินบ่ฮีหมายถึงตีนสินมันบ่เฮียเออ
หมายถึงชายผ้าถุง
ไม่
ไม่หลุด
เออแล้วก็อะไร
ยานี่ก็ไปแล้วค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีก
ตีบุฮุ
ตีบ่หุบคือมันเปิดตลอดครับผม
ทางไม่มีหุบ
ครับผมทางไม่มีหุบนะครับ
มันค่าอย่างครับคือบ่หุบ
อันมันมีมันคากหลายครับมันคากหลาย
พอ ขาเนี่ย พอขาแน่ใจนะที่แปล
แน่ใจครับเออ
ตินสินบ่ฮีตีบ่หุบ
บ่หุบครับครับครับ
ติดสินบุฮีตีบุฮุ
ครับ
ซุปบ่ทอด
มันเปิดตลอด
กอดบ่ป้า
ซุปบ่ฮอด
ซุปบ่ทอดกอดบ่ป้า
อ๋อซุปบ่ถอด ผมว่าเป็นซุปเปอร์ฮอตแสดงว่าอ้วนแห้ง
กินยานี่ก็ไปนะ
<laughs>
กินสมุนไพรนี่ก็ไปนะคะ
ครับผมเพราะมัน
เขา ติดใจ
คนโบราณคนว่าไปนั้นแหละ
อ๋อมันมียาลีแพรมันมียายิงยุ่มน้ำ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกอ้อยดำอ้อยยาเป็นสมุนไพรตัวยาทั้งต่างๆ
สรุปแล้วสรรพคุณของหม้อนี้ ทำอะไรได้บ้าง
อยู่ในนี้
เพื่อบำรุงเป็นการบำรุงร่างกายครับแล้วก็ในเรื่องของ บำรุงสุขภาพนะครับเพราะว่าจะมีสมุนไพรหลายหลายตัวมาผสมกันซึ่งหม้อน้ำสมุนไพรพวกนี้น้ำหม้อน้ำร้อนนี่เขาจะเอาไว้ในกรณีเป็นงานศพหรือว่าเป็นงานมงคลบางงานบุญต่างๆจะไว้ตั้งไว้อยู่หน้าบ้านไว้บริการแขก
อ๋อ กลิ่นหอมด้วยแล้วผู้ชายทานได้ไหมครับ
ครับผม ครับ ได้ครับ เสริมสมรรถภาพของร่างกาย
เราใช้เป็นหญ้าหำยุ่มหรือแรงยุ่ม
เขาเรียกว่าหญ้าหำโฮม
อ๋อ
นะครับ
แล้วครับเราได้หญ้าหำโฮมใหม่
จะมีหญ้าหิยุมอันนี้เป็นหญ้าหำโฮม
อ้าว
ครับ
พอแน่ใจนะครับว่ามันถูกต้อง
ครับผมมีเพราะว่าจะเป็นการเสริมบำรุงสมรรถนะของผู้ชายด้วยบำรุงธาตุของผู้ชาย
ครับผมจะ ว่ากันไป <laughs> ครับผมอันนี้คือสมุนไพรที่เรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับหญิงก็ได้ชายก็ดี นะครับแล้วก็จะหญิงยมเรื่องหำโฮมก็ ว่ากันไปนะครับ
แล้วก็ดีเหมือนกัน ครอบจักรวาล
แต่ครอบจาก
รายการสุขภาพดีวิถีไทยวันนี้ต้องเรียกได้ว่าวิถีสุขภาพของคนธาตุพนมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำบลนาถ่อนแห่งนี้ครับนำเอาวิถีสุขภาพมาประยุกต์ใช้ในวิถีชีวิตอย่างกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆครับ สัปดาห์หน้าสุขภาพดีวิถีไทยเราจะยังคงอยู่ที่ธาตุพนมจังหวัดนครพนมกันต่อเพื่อดูวิถีวัฒนธรรมวิถีสุขภาพ จะกลมกลืนจะสอดคล้องอย่างไรต่อไปเดี๋ยวติดตามสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมนิตินันท์พันธวีสวัสดีครับ